เมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาครับ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนมกราคม โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารบูชาข้าวพระไว้อย่างประณีตงดงาม อีกทั้งได้มีการประกอบพิธีกรรมเช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ภายในงานพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส โดยการน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วครับ จึงเข้าสู่พิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ผ่านทางสถานี จี บี เอ็น นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสั่งสมเสบียงบุญติดตามตัวไปภพชาติเบื้องหน้าอย่างถูกหลักวิชา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบูชาข้าวพระครับ คณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต โดยทุกท่านก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานตามความปรารถนา แล้วก็ร่วมกันระลึกนึกถึงบุญเป็นดวงบุญใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด อย่างตลอดต่อเนื่องด้วยนั่นเอง ในส่วนของพิธีกรรมในวันนั้นนะครับ ก็ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมใจกันอุทิศบุญนะครับ ไปยังหมู่ญาติ แล้วก็บุคคลอันเป็นที่รัก ก็ตั้งใจทำความดีเพื่อตนเองครับ ทุกท่านก็มีความศรัทธาเต็มเปี่ยมในพระพุทธศาสนา มีความเคารพในพระรัตนตรัย แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ทางสาธารณสุขได้วางเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของคณะสงฆ์และก็รวมไปถึงสาธุชนที่มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ครับ